รุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยเขามีการพัฒนาระบบ เอ ไอ Energy Mode นะครับที่ช่วยประหยัดค่าไฟเพิ่มขึ้นกับ Samsung WindFree Premium Plus แพนมาเล่าให้ฟังถึงเทคโนโลยี WindFree Cooling ก่อนนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับทำให้เราเนี่ยได้ความเย็นแบบไร้ลมปะทะ โดยการปล่อยความเย็นนะครับหรือว่าปล่อยลมเนี่ยผ่านรูกว่า สองหมื่นสามพัน รูบริเวณหน้ากากแอร์ด้านหลังผมตรงนี้นะครับ เวลาที่คุณทำงานหรือคุณนั่งอยู่หน้าแอร์เนี่ยลมก็จะไม่ปะทะตัวจะกดเปิดแอร์ผ่านแอป SmartThings ไว้ก่อนนะครับ ผมลองกดเปิดให้ดูนะ พอเราถึงบ้านปุ๊บนะครับ เราก็มากดเปิดตรงนี้ครับ WindFree พอเรากดปุ๊บหน้ากากแอร์เนี่ยก็จะพับกลับเข้าไปนะครับ เพื่อให้ลมเนี่ยบังคับผ่านรูกว่า สองหมื่นสามพัน รูที่ผมได้บอกไป แต่ว่าที่ช่วยประหยัดไฟจริงๆนะครับ ก็คือโหมด เอ ไอ Energy Mode นะครับ หรือว่าโหมดทำความเย็นอัจฉริยะ ปกติจะมีการดีดของพลังงานที่สูงมาก อันนี้ก็จะมีการลดการดีดพลังงานลงมา และระหว่างการทำงานนะครับก็จะมีการปรับรอบนะครับให้เหมาะสมกับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้มากขึ้น เพื่อไม่ให้สูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็น อันนี้แหละครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับในการที่จะช่วยเราให้ประหยัดพลังงานนั่นเองครับ มีฟีเจอร์การกรองฝุ่นนะครับที่เรียกว่า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ Filter System ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ พี เอ็ม สิบ ได้ ราคานี้นะครับรวมประกันอะไหล่ ห้า ปี ค่าแรง สอง ปี แล้วก็คอมเพรสเซอร์ถึง สิบ ปีเลยครับ หน้าร้อนแบบนี้นะครับ ใครกำลังมองหาแอร์ตัวใหม่นะครับ แพนอยากให้ลองมอง Samsung WindFree Premium Plus ไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ให้ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยตัดค่าไฟ เย็นสบายไร้ลมปะทะนะครับ แถมช่วยกรองอากาศได้ด้วย เห็นโลโก้ WindFree ประหยัดไฟแน่นอนครับ